สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชื่อผลงานการเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัยในยุคศตวรรษที่ 21 ด้วยสื่อออนไลน์ เจ้าของผลงาน นางปทุมมาชิมพานิช โรงเรียนบ้านลุงพลู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ค่ะ ความเป็นมาและสภาพปัญหา ในปัจจุบันเด็กปฐมวัยได้เจริญเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยี และได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในโรงเรียนอย่างแพร่หลาย ในปัจจุบันเด็กสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้น ครูจึงควรเอาใจใส่ การใช้เทคโนโลยีของเด็กเป็นพิเศษ ซึ่งเทคโนโลยีมีข้อดีหลายประการ โดยเด็กจะเพลิดเพลินกับภาพเสียง สามารถใช้ได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน จากการที่ดิฉันได้รับผิดชอบในการสอนชั้นอนุบาล พบว่าเด็กอนุบาลยังขาดทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ การใช้สื่อเทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเจริญเติบโตในยุคศตวรรษที่ 21 จึงทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่ต้องให้พบแนวทางการพัฒนาเด็กให้เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่สอดคล้องกับการเป็นบุคคลในยุคศตวรรษที่ 21 ค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนา จากการจัดการเรียนรู้สร้างประสบการณ์ให้กับเด็ก ครูเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนา การจัดการเรียนการสอนให้กับเด็ก ดังนั้นเด็กปฐมวัยจึงควรได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน ได้ลงมือทำ ได้ลงมือปฏิบัติ และส่งเสริมพัฒนาแนวคิดให้กับเด็กๆ จึงเป็นที่มาของการพัฒนานวัตกรรมเรื่องการเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัยในยุคศตวรรษที่ 21 ด้วยสื่อออนไลน์ค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อให้เด็กมีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์ และสติปัญญา และมีทักษะทางด้านการอ่าน ทักษะทางคณิตศาสตร์ การคิดขั้นสูง นวัตกรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้เด็กมีทักษะการเรียนรู้ทางด้านการอ่าน การคิดคำนวณผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ตามวัย เป้าหมายค่ะ เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านลุงพลูทุกคน ได้รับความเตรียมความพร้อม ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา และมีทักษะทางด้านการอ่าน ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ การคิดขั้นสูง นวัตกรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ดิจิทัล การคิดคำนวณผ่านสื่อออนไลน์ ให้มีความคิดสร้างสรรค์ตามวัย การออกแบบผลงานและนวัตกรรมนะคะ โดยใช้กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม ปฏิบัติตามขั้นตอนของ PDCA ค่ะ การดำเนินงานตามกิจกรรม มีขั้นวางแผนนะคะ วางแผนในการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนตามเส้นทางการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อออนไลน์ขึ้นนะคะ จากการใช้ Google Application คุณครูจะมี Google Site เป็นของตัวเองนะคะ ไว้สำหรับในการเก็บรวบรวมสื่อจากแหล่งต่างๆ และสื่อที่คุณครูสร้างขึ้นมาเองค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการตามแผนปฏิบัติกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่คุณครูจัดขึ้นก็จะส่งเสริมพัฒนาทั้ง 6 กิจกรรมหลักเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดการเรียนรู้ ที่ ใช้สื่อออนไลน์เข้ามาร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสรีนะคะ หรือจนกระทั่งถึงกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ สื่อออนไลน์สามารถช่วยในการจัดการเรียนการสอนทำให้กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนและมีความสนใจที่จะเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ขั้นกำกับติดตามและประเมินผลนะคะ ก็จะได้รับการนิเทศจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการนิเทศชั้นเรียน หรือการนิเทศการสอนนะคะ แล้วก็มีการนิเทศการใช้สื่อออนไลน์ด้วยนะคะ ขั้นปรับปรุงพัฒนานะคะ ก็ได้สรุปการดำเนินงาน รายงานคุณภาพผู้เรียนเสนอต่อผู้บริหารและที่ประชุมเพื่อวางแผนปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขในปีการศึกษาต่อไปนะคะ ประสิทธิภาพของการดำเนินงานนะคะ ก็ คุณครู เป็นผู้วางแผนในการใช้สื่อการจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะ ก็ สื่อที่ใช้ก็ใช้ได้ทั้งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ก็เปิดเพลงให้เด็กเต้นตามวิดีทัศน์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็มีการเปิดภาพที่ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ แล้วก็หาสื่อที่ตรงกับหน่วยการเรียนรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ เด็กๆเกิดความสนใจ แล้วก็กระตุ้นความสนใจของเด็กอย่างมากเลยค่ะเกมการศึกษาคุณครูก็จะเปิดในเรื่องของเกมการศึกษาให้เด็กๆดู และก็ได้ลงมือทำนะคะ เด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณครูจะมีทั้งสื่อที่สร้างขึ้นและเป็นสื่อที่นำมาจาก YouTube ค่ะ ในการดำเนินการกำกับนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ โดยผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยได้มีการนิเทศเพื่อนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนา ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์นะคะ นักเรียนมีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และทักษะทางด้านการอ่าน ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ การคิดขั้นสูง ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ด้านการอ่าน และการคิดคำนวณผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ที่เหมาะสมตามวัย ผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ พัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ด้านที่ 1 ก็คือทางด้านร่างกายนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้ประสานระหว่างมือกับตานะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านที่ 2 ในเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะคะ ช่วยให้เด็กพัฒนาในด้านอารมณ์ มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ และรู้จักปรับอารมณ์เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ ด้านที่ 3 ทางด้านสังคมนะคะ ช่วยให้เด็กมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เป็นการยอมรับกันอยู่ในกลุ่มนะคะ รู้จักบทบาทของสมาชิกในกลุ่มนะคะ ฝึกการปรับตัวของเด็กค่ะ 4 ทางด้านสติปัญญานะคะ เด็กเกิดความคิดรวบยอดในสิ่งที่เรียนรู้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. พัฒนาทักษะทางด้านสังคม อารมณ์ ภาษา และการเรียนรู้ 2. ช่วยสนับสนุนและขยายขอบเขตการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะ 3. เด็กที่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน ในการเรียนรู้นั้นจะเกิดประโยชน์และมีความจำระยะยาวนะคะ ทักษะทางด้านการพูด การแก้ปัญหามากกว่าเด็กที่ไม่ได้มีประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆเหล่านี้นะคะ 4. คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต iPad โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนนะคะ มีส่วนช่วยในการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็ก ก่อนเข้าเรียนในด้านการคิด ความรู้ ความเข้าใจนะคะ 5. เด็กสามารถเรียนรู้และเข้าถึงผ่านเทคโนโลยีจนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่สนุกสนานกว่าสื่อชนิดอื่นๆนะคะ 6. กระตุ้นผู้เรียน เรียนรู้ผ่านการสังเกต การสำรวจสิ่งต่างๆ ร่วมกับเด็กคนอื่นค่ะ ปัจจัยความสำเร็จนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะ และก็ให้การสนับสนุนในการทำงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย เหมาะแก่การเรียนรู้สำหรับเด็กอย่างมากเลยค่ะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ จะเห็นได้ว่าการใช้เทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัย ในช่วงอายุที่เหมาะแก่การใช้เทคโนโลยีนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ 2 ขวบขึ้นไปนะคะ แต่การใช้เทคโนโลยีนี้ควรที่จะอยู่ในการดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูนะคะ เป็นคนเลือกสื่อที่จะให้เด็กเรียนรู้นะคะ และสื่อนั้นควรที่จะเหมาะสมตามวัยของเด็กด้วยนะคะ การใช้สื่อควรมีปฏิสัมพันธ์ คือเราควรอยู่กับเด็กเพื่อให้เด็กรู้ว่ากิจกรรมนี้ทำอะไรทำแบบไหนนะคะ เด็กจะได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพของเด็กเองค่ะ การเผยแพร่นะคะ มีการเผยแพร่งานของคุณครูผ่านเว็บไซต์โรงเรียนลุงพลูโฮมบล็อกนะคะ สามารถเข้าไปรับชมผลงานของคุณครูนะคะ ทางสื่อออนไลน์นะคะ เปิดเข้าไปก็จะเห็นว่ามีสื่อของคุณครูแต่ละท่านแต่ละชั้นนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ ต่อมารางวัลที่ได้รับนะคะ ผ่านการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อขอรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา 2563 ค่ะ และผ่านการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อขอรับรางวัลคุรุสภา รางวัลครูดีเด่น ระดับจังหวัด ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ดิฉันนางปทุมาชิมพานิชขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้รับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ